เอฟ ซี เขียนมาบอกว่าแม่ช่วยวิเคราะห์หน่อยทำไมแบบผู้ชายหน้าตาดีๆถึงโดนเราอะเคยเล่นๆ เคยเอารูปตอนที่แต่งหญิงเงี้ยไปลงลงเว็บอะไรเงี้ยแล้วก็ลองเล่นดู message มาเป็นล้านเลยเธอด้วยเหยื่อละกันที่โดนอัดวิดีโอไว้อะไรเงี้ยหลายคนก็มีแฟนแล้วหลายคนก็มีคู่สมรสแล้วอ่าหลายคนก็ไม่อยากอยากกินเงียบๆอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เข้าทางเจหงซึ่งคือมันจะมีเวลาของมันเว้ยถ้าออนไลน์ดึกๆอะไรเงี้ยประชากรส่วนมากเขาหลับไปหมดแล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบเวลาผู้ชายมันมันมันงองูอ่ะมันก็คือมันจะมันจะต้องมีการปลดปล่อยเข้าใจปะซึ่งเจอย่างเงี้ยมานะตอบโจทย์ในส่วนที่ผู้ชายต้องการมีคนถามมา เอฟ ซี น้องคนหนึ่งเขาถามมาว่าเออหน้าเขาไม่ได้เลยหน้าเขาไม่สวยเลยอะไรเงี้ยทำไมเขาถึงได้แต่ผู้ชายและผู้ชายแต่ละคนที่มาที่แบบเห็นนะหลายๆคนคือโคตรหล่อเลยคือเป็นคนจีนที่แบบหนุ่มตี๋แบบอย่างหล่ออ่ะแล้วหุ่นดีอะไรเงี้ยทำไมเขาถึงถึงแบบถึงถึงไม่เลือกกินอะไรประมาณเนี้ยคือพอถึงจุดนั้นแล้วอะปลดปล่อยแล้วอะมันงองูแล้วอะเข้าใจป่ะมันก็ต้องปลดปล่อย สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> ไลฟ์สไตล์ยูทูบเบอร์ที่มั่นโหนกที่สุดในสามโลก รีวิวแบบจริงใจ โดยไม่สนลีสนแตดใดๆทั้งสิ้นค่ะ อันนี้ตื่นเช้ามานะคะ ก่อนออกไปทำงานเราก็จะเช็ค Twitter คือข่าวของเอ่อ The Red Lady แห่งนานจริงนะคะ หรือว่าเจ๊เจ๊หงแห่งนานจริงเนี่ย กระเทือนวงการแบบ แอล จี บี ที ไทยแล้วก็ แอล จี บี ที โลกมากคือ เหมือนอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นผู้ชายวัยเขาเรียกว่าลุงอ่ะแรงมากเลยคือ คุณคุณคุณหงเนี่ย เขาอายุสามแปด ดิฉันอายุสี่สิบ แล้วแบบมันสะเทือนใจดิฉันมากฉันเห็นข่าวนี้ที่แบบทุกคนเรียกเรียกนางว่าลุงอะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกอ้าวกูเป็นลุงแล้วเหรอเลย uncle uncle ทำไมตอนนี้คำว่า uncle มันฮิตกันจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมี ดี เอ็ม แบบเขาเรียกว่าอะไรนะมา มาในใน inbox F F เอ็ดดี้เยอะมากได้รับเขาเรียกว่าอะไรนะ private message บน ไอ จี เยอะมากที่มา congratulation นะสำหรับ โล่เงินของ Eddy Voyage สองหกห้าเป็นรางวัลสำหรับทุกคนในช่องเลยนะคะ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมแล้วก็เป็นแรง support ของ Eddie นะครับ มาตลอด journey ที่ มันไม่ง่าย แต่ว่ามัน เป็นเป็นการเดินทางที่สวยงามมากอะไรเงี้ยขอขอบคุณไว้ณที่นี้เลยนะคะก็เอาไปพูดไปเข้าเรื่องเลยเดี๋ยวเอจะพอดีมีเวลาไม่เยอะนะหงแห่งนานจริง กระเทือนวงการ แอล จี บี ที โลกมากเพราะว่า เจเนี่ยคืออายุก็ไม่ได้น้อยแล้วดูจากวิดีโอดูจากรูปหลายๆรูปก็คือไม่เนียนนีเลยอ่ะดูเป็นดูโป๊ะมากดูดูไม่ไม่ไม่สำหรับเรานะเราว่าก็ก็ไม่สวยอะไรเงี้ยแล้วก็รูปร่างก็ไม่ได้คือมันมันดูตัวตัวชีอ่ะจะใหญ่กว่าผู้ชายหลายๆคนเวลายืนเทียบกันนะเราเราจะพยายามไม่ลงรูปเหยื่อละกันเพราะเรารู้สึกว่าเออ เหยื่อไม่ได้รับการอนุญาตไม่ได้รับ consent นะก็คือมีเป็นการแอบถ่ายทั้งหมดเลยแต่จะลงรูปเจละกันเพราะเจเจโดนเป็นผู้ต้องหาแล้วตอนนี้เป็นมิสสอนอไปที่เรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยก็ เอ่อข่าวเขาบอกว่ามีการหลอกล่อผู้ชายมาแต่งหญิง แล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะคือนางก็แต่งตัวเป็นผู้หญิงแล้วเลียนเสียงจนพูดและน้ำเสียงอะเหมือนผู้หญิง แล้วก็จะใส่ shaper ใส่แบบหน้าอกใส่ดันเขาเรียกว่าในเดี๋ยวนี้มันมีหมดอะคือแต่งได้อะเวลาเพราะเราก็เคยแต่งหญิงไงเวลาไปงานเอาจริงๆไม่ได้ไปแต่งไปเพื่อไปหลอกผู้ชายมาแดกนะเว้ยคือเหมือนอารมณ์ว่าคือเวลาเราไปเขาเรียกว่าใน เอ่อ Pride Parade อะไรเงี้ยเราก็แต่งสนุกสนุกของเรานะแต่ว่าจริงๆแล้วอะเคยอันนี้พูดตรงๆนะสำหรับตัวเรานะคือ เราอะเคยเล่นๆเคยเอารูปตอนที่แต่งหญิงเงี้ยไปลงลงเว็บอะไรเงี้ยแล้วก็ลองเล่นดู message มาเป็นล้านเลยเธอแต่ว่าในความเป็นจริงอะคือถ้าเราจะนัดมาเจอคือมันมันไม่ใช่ไงเพราะรูปมันแต่งได้แล้วก็ถ้าผู้ชายมายังไงผู้ชายก็รู้เพราะว่าด้วยสรีระด้วยด้วยการพูดจาด้วยอะไรเงี้ยมันโป๊ะแน่ๆอะไรเงี้ยแล้วแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเขามาแล้วมันไม่ตรงปกเงี้ยมึงโดนตีนะเว้ยคืออันนี้ไม่คุ้มนะโดนตีตายโดนทำร้ายร่างกายโดนอะไรก็แล้วแต่คืออันเนี้ยไม่คุ้มเลยอะไรเงี้ยซึ่งเรามองว่าอันเนี้ยตัวเจ๊อะเป็นอะไรที่กล้ามากเพราะว่าพอมาถึงเงี้ยแต่แต่ เออเหมือน เอฟ ซี เขียนมาบอกว่าแม่ช่วยวิเคราะห์หน่อยทำไมแบบผู้ชายหน้าตาดีๆถึงโดนแบบโดนหลอกมาเยอะมากซึ่งจริงๆจะบอกว่าในโลกเสรีอย่างอย่างยุโรปอย่างเงี้ยก็แอปเขาก็นัดกินกันสนั่นมีทั้งซาวน่ามีทั้งดิสโก้มีทั้ง คือ option ในการออกเดทอะของคนในยุโรปในประเทศเสรีเงี้ยมันก็เยอะแต่ในจีนเท่าที่เอ็ดทราบมานะก็มี บาร์โฮสมีผับบาร์มีบาร์เก้งมีอะไรแบบมีสถานที่ที่อนุญาต ถูกอนุญาตให้ให้คนที่แบบว่า กำหนัดเงี้ยออกไปปลดปล่อยของได้อะไรเงี้ยแต่ว่าอ่ามันก็มีหลายคนไงอย่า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 งเขาเรียกว่าไงพูดว่าเหยื่อละกันที่โดนอัดวิดีโอไว้อะไรเงี้ยหลายคนก็มีแฟนแล้วหลายคนก็มีคู่สมรสแล้วอ่าหลายคนก็ไม่อยากอยากกินเงียบๆอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เข้าทางเจหงซึ่งจะบอกว่ามันมีทุกที่ในโลกนี้เพราะว่าอันเนี้ยก็ไปเที่ยวมามาทั่วโลกแล้วก็ อ่าอย่างที่ที่นี่เองเงี้ยถ้าสมมุติว่าออนไลน์อย่างเงี้ยมันก็มันก็มีกินทุกวันแหละถ้าเราจะไปถ้าเราไม่เลือกเงี้ยแต่คนพวกนี้มันก็ คือ เอ็ดมองว่ามันมันมันแอบอันตรายนิดนึงนะในการที่แบบเราไปเจอคนที่เราไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอะไรเงี้ยเอาพูดตรงๆก็คือไม่ได้โลกสวยอะสมัยก่อนที่แบบเด็กๆกว่านี้ก็จะ ก็จะไม่ได้คิดเรื่องเรื่องความปลอดภัยเยอะแต่พอยิ่งโตอย่างเงี้ยก็ยิ่งฟิลเตอร์ยิ่งเลือกขึ้นเยอะมากยิ่งแบบว่าเฮ้ยถ้าไม่ได้รู้จักกันถ้าไม่ได้ออกไปกินข้าวกันหรือว่านัดไปดื่มกันแบบเหมือนเจอกันแล้วคุยกันก่อนว่าเขาทำอะไรมีพื้นฐานอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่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 ไปถึงขนาดไม่ไม่ไปจบในบนเตียงอะแต่ก่อนอะ ก็ผ่านมาหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่จะเล่าให้ฟังคือ มันจะมีเวลาของมันอย่างเวลาที่เจคนนั้นมาส่วนมากเราคิดว่านะ มันเป็นเวลาที่แบบยามไทม์อะไรเงี้ยคือมันจะมีเวลาของมันเว้ยถ้าออนไลน์แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เวลาที่ ดึกๆอะไรเงี้ยแล้วแล้วอาจจะเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือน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 ประชากรส่วนมากเขาหลับไปหมดแล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบเวลาผู้ชายมันมันมันงองูอ่ะมันก็คือมันจะมันจะต้องมีการปลดปล่อยเข้าใจปะซึ่งเจอย่างเงี้ยมาเขาเรียกว่าอะไรนะตอบโจทย์ในส่วนที่ผู้ชายต้องการก็คือ อ่าอาจจะ on ตลอดเวลาหรือว่า on ในเวลาที่ผู้ชายแบบมัน booty time อย่างแบบ after midnight อะไรเงี้ยที่คน ธรรมดาปกติเขาไปหลับไปนอนหมดแล้วแล้วผู้ชายมันต้องปลดปล่อยอะไรเงี้ยนางก็ออนไลน์มานางหนึ่งนางไม่คิดตังค์แต่นางขอแต่นางไม่ได้ขอให้ผู้ชายมาฟรีๆด้วยนะนางบอกว่าเอ้ยถ้ามามาได้นะแต่เอาของใช้ ของอุปโภคบริโภคมาให้หน่อยเอาน้ำมันมาให้หน่อยเอานมมาให้หน่อยเอาผลไม้มาให้หน่อยผู้ชายก็เอ้ยอันเนี้ยมันก็ดู legit ใช่ไหมมันก็ดูแบบ มันก็ดูสมเหตุสมผลว่าเฮ้ยเราไม่ต้องจ่ายตังค์นะแต่ว่าต้องเอาของซื้อของมาให้นางซื้อของแบบไปซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อของมาให้นางเงี้ยผู้ชายก็มาพอมาถึงเราเราเราคิดว่าถ้าเป็นเรานะเราดูรู้ตั้งแต่แรกเลยเดินเข้ามาคือคือแขนขามันสังเกตได้ว่าว่าเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงอะเข้าใจปะ แต่ว่าพอสตาที่ของนางนะที่เอสดูจากข่าวนะคือนางจะให้ผู้ชายแบบไปอาบน้ำทำความสะอาดพอผู้ชายอาบน้ำออกมาสะอาดสะอาดนางก็ ใช้ปากให้เลยพอผู้ชายเกิดอารมณ์แล้วเงี้ยมันมันเขาเรียกว่าอะไรนะมันมันไม่ไม่ได้อยู่ที่ สวยหรือไม่สวยละคราวนี้คือแบบมันต้องปล่อยละ the the show must go on แล้วอะมันก็ต้องเกิดตามที่คลิปที่เห็นใน Twitter ที่ที่ เอฟ ซี เห็นกันอะถ้าใครอยากดูเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ account Twitter หนึ่งไปละกันแล้วเดี๋ยวจะให้ account อยู่ตรง description box ข้างล่างแล้ว เอฟ ซี ก็ลองไป search บน X ดูแล้วกันแบบวิดีโอมันเยอะมากแต่เรามองว่ามันมันมันค่อนข้างแบบ อุจาดนิดนึงอ่ะคือคือ มั่นใจว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ของผู้ชายที่มาถึงบ้านเจ๊เจ๊หงอ่ะคิดว่าเขารู้ว่าเนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่หญิงแท้แน่นอนเพราะว่านางจะมีการ อ่าปิดใส่มาสมีการเขาเรียกว่าอะไรนะใส่ shaper หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าพอยิ่งใส่มาสเนี่ยมันยิ่งน่าสงสัยเข้าใจปะ เอ่อ แต่พออย่างที่ที่ว่าแหละว่านางมีการปลุกปลุกอารมณ์มีการปลอบประโลมพอผู้ชายมันถึงอารมณ์ที่แบบว่ามันงองูคือเขาเรียกว่าอะไรวะ ก่อนที่จะมามันก็งองูอยู่แล้วพอมาเจอเจ๊หงอาจจะแบบว่ามีการปลอบประโลมหรืออะไรเงี้ยทำให้ผู้ชายขึ้นมาพอมันขึ้นแล้วอ่ะมันมันมันไม่ได้เกี่ยวละมีคนถามมา เอฟ ซี น้องคนหนึ่งเขาถามมาว่าเออหน้าเขาไม่ได้เลยหน้าเขาไม่สวยเลยอะไรเงี้ยทำไมเขาถึงได้แต่ผู้ชายและผู้ชายแต่ละคนที่มาที่แบบเห็นนะหลายๆคนคือโคตรหล่อเลยคือเป็นคนจีนที่แบบหนุ่มตี๋แบบอย่างหล่อแล้วหุ่นดีอะไรเงี้ยทำไมเขาถึงถึงแบบถึงถึงไม่เลือกกินอะไรประมาณเนี้ยคือพอถึงจุดนั้นแล้วอ่ะ มันไม่มันไม่มันมันไม่ใช่เลือกมันไม่ได้เป็นเรื่องของเลือกเลือกได้หรือไม่เลือกแล้วจุดนั้นแล้วมันต้องปลดปล่อยแล้วอะคิดว่าคิดว่าคนที่ที่อ่ะอย่างเป็นถ้าเป็นผู้ชายด้วยกันก็น่าจะเข้าใจว่าแบบเฮ้ยถ้ามันงองูมากๆมันก็ต้องแบบมันก็ต้องได้รับที่สถานที่ปลดปล่อยแล้วเจ๊หงก็คือตอบโจทย์ณ moment นั้นไงคือแบบ หน้าที่เอสสั่งที่ที่เอสเข้าใจนะว่ามันจะเป็นยาม time เป็นยาม time ที่แบบมันคนปกติเขาไม่ตื่นกันแล้วแล้วคนเขาก็ต้องแบบเข้านอนหลับนอนเพื่อไปทำงานในวันต่อไปแต่เจ๊หงก็คือ standby ไงตอบโจทย์พวกนี้เลยพวกที่งองูแบบหลังเที่ยงคืนหรืออะไรเงี้ยพอเขานัดมากันปุ๊บพอมาถึงแล้วอ่ะไม่ตรงปกก็มันคนมันงองูอ่ะมันแบบมันงองูแล้วอ่ะเข้าใจป่ะมันก็ต้องปลดปล่อยอะไรเงี้ยอันนี้คือ key หลักสำคัญเลยมันเป็นจิตวิทยาที่แบบว่า อืม เราอะ สามารถอธิบายได้เพราะว่า เราก็ผ่านมาแล้วแต่เราไม่เคยเราไม่เคยหลอกล่อผู้ชายมาไม่เคยแต่งรูปแต่งแอปอะไรให้มันเกินเวอร์นะเพราะเรารู้สึกว่ามันน่ากลัวเพราะว่าถ้าสมมุติว่ามาแล้วมันไม่ตรงปกอ่ะ มันมันมันอันตรายเขาอาจจะแบบมีการทำร้ายร่างกายกันได้เราอ่ะเคยนัดเวลาไปเที่ยวอย่างเงี้ยก็นัดนัดผู้ชายมาบ้างแหละหรืออะไรเงี้ยเคยเจอผู้ชายที่แบบว่าเอารูป ของแบบ เอารูปตอนผอมมาเอารูปตอนหุ่นดีมาเอารูปตอนตอนแบบหนุ่มมาเลยพอมาเจอตัวจริงคืออย่างหง่อมเลยอะเราไล่กลับบ้านเลยนะเราบอกว่าเฮ้ยเธอฉันไม่มีปัญหานะว่าเธออายุเยอะหรืออายุน้อยแต่ฉันมีปัญหาที่เธออะโกหกอะไรเงี้ยอันเนี้ยไม่โอเคคือเอ็นรู้สึกว่ามันมันมันเป็นอะไรที่แบบเรื่องของการ โกหกไม่ตรงปกแต่งรูปจนเกินงามอันเนี้ยสำหรับคนที่แบบ ใช้ dating app นะให้ระวังตัวเพราะว่ามันอันตรายสำหรับคนบางบางคนมันเขาโกรธอะคลิปที่เราก็เคยเห็นอยู่ตามโซเชียลเนาะว่าแบบพอมาเจอตัวจริงแล้วผู้ชายเขาตีก็มีเธอแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการอัดคลิปแล้วไปขายนางเอานางนาง ผู้ชายมานางไม่ขอเงินแต่นางแอบอัดคลิป แล้วเอาไปขายบนโลกออนไลน์แบบคนถ้าจะเข้ามาวิวเสียเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเลยประมาณเนี้ยอันนี้ก็แย่อันนี้ก็คือผิดกฎหมายด้วยนะมันเป็นอาชญากรรมนะเพราะว่าอยู่ไปไปไปละเมิดสิทธิ์ของเขาไปถ่ายไปแอบถ่ายโดยที่เขาไม่ไม่ได้รับการยินยอมของเขาอะไรเงี้ยแล้วเอาไปเผยแพร่ออนไลน์อย่างเงี้ยก็เพราะฉะนั้นทุกคนคะพี่ๆน้องๆเพื่อนสาวเวลาจะนัดผู้ชายก็อย่าทำแบบนี้นะมันไม่ดีแล้วก็รูปแต่งแต่พองามอย่าแต่งจนจนพอมาถึงผู้ชายตกใจอ่ะมันมันไม่ดีกับใครไม่ดีกับตัวคุณไม่ดีกับตัวคนที่มาหาคุณ แต่ถ้าคุณอยากกินเหมือนเจ๊หง ก็ <laughs> strategy เจ๊หงก็นำไปใช้ได้แต่ว่าให้ดูให้ดูแลตัวเองเพราะว่าสิ่งข่าวที่เอ็ดได้ได้ยินมาเนี่ยคือ ผู้ชายหลายคนอย่างเงี้ยมาเป็นพันคนแล้วเขาบอกว่าหลายๆคนก็ไม่ได้ป้องกันแล้วก็ตรวจพบเชื้อแล้วเรียบร้อยอะไรเงี้ยอันนี้เป็นอะไรที่น่ากลัวนะเธอคือแบบมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเพราะว่าอ่ะตอนนี้ถ้าสมมุติว่าแจ็คพอตรับโชคติดเชื้อ เอช ไอ วี ขึ้นมาเดี๋ยวนี้การแพทย์มันพัฒนามันมันไม่อันตรายเหมือนแต่ก่อนแต่ยังไงก็คือมัน safe better than sorry อ่ะคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะป้องกันไว้ก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะที่มาสรุปข่าวที่ กระเทือนวงการ แอล จี บี ที ไทยแล้วก็ แอล จี บี ที โลกมากว่าแบบโอ้โหเจ๊หงแห่นนางจริงคือแบบตอนนี้คือยืนหนึ่งจริงๆเป็นไอดอลของกระเทยไทยแน่นอนอะไรเงี้ยก็มาเล่าให้ฟังสนุกๆนะอาจจะไม่ได้สาระมากแต่ว่าเรื่องเซ็กเรื่องอะไรเงี้ยมันเป็นมันเป็นมันเป็น two way communication น่ะเวลาอยากได้อะไรก็คุยกันดีๆ คุยกันแบบถ้าอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าตกลงกัน แล้วจริงใจแล้วก็ honest ควรอยู่ในพื้นฐานของความไม่หลอกลวงกันอะไรอย่างนี้ดีกว่า ไม่ได้เป็นอย่างที่ตกลงไว้ไม่ได้เป็นอย่างที่พูดไว้ไม่ได้เป็นอย่างรูปที่โชว์ไว้อะไรอย่างเงี้ยมันอันตรายเออก็ให้แง่คิดสั้นๆให้ เอฟ ซี ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า ฟังแล้วกันถือว่ามาเล่าข่าวให้ฟังขำๆก่อน Eddie ไปทำงานเนาะก็วันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็ไปตาม ไอ จี ด้วยแล้วก็ถ้าใครชอบข่าวนี้ก็กด Super Thanks หรือว่ายิง คิว อาร์ Code ให้ได้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย